อืม นั่นๆนะ มันเตรียมสิเทแล้วพี่น้องเนาะ
ปิดได้เด้อ
อืม ช่างเฮ็ดประตูเพิ่นก็บ่ได้มาสองมื้อนี้แหละพี่น้องเนาะ ฟังเบิ่งมื้ออื่นมื้อฮื้อผู้บ่จัก อ่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เปิดภาพขึ้นมามื้อนี้ อ่าอยู่ทางเรือนน้องถ้วยทองพี่น้องเนาะเปิดคลิปเอารถมาจอดอยู่นี่พี่น้องเอ้ย อ่า อ่าคือว่าลมสิเย็นแน่มื้อนี้พี่น้องเนาะ สิว่าสิเป็นลมมีแรงแน่มื้อนี้ อ่าโธ่ทางเรือนน้องจ้อยเพิ่นก็ คือว่าเพิ่นสิเทพื้นเทหยังบ่มื้อนี้พี่น้องเนาะ เอ้า หน้าน้องปัดไสก็ แพ้พี่น้องเนาะจักแพ้อิหยังแพ้อากาศพี่น้องเอ้ย มีแต่ตุ่มมีแต่สิวพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อ อากาศมันร้อนแรงแบบ อากาศมันร้อนมันอ้าวพี่น้องเนาะมีแต่ตุ่มขึ้นเต็มเลยพี่น้องเอ้ย อ่าบ่ได้ใช้หยังเลยพี่น้องหน้าน้องปัดไสเนาะแบบว่า มีแต่ใช้อ่าโฟมก็ล้างหน้าก็ใช้แต่ธรรมดาพี่น้องเนาะ อ่าแล้วก็ใช้อันทาหน้าธรรมดา บ่ได้ใช้หยังหลายพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นเบิดกะทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเบิดสมองสุบอนว่าสิอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็อยู่ทางต่างประเทศเนาะการยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube น้องพัดไซ Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อกันตอนนี้พี่น้องเนาะก็ได้เดินทางขึ้นมาทาง บ้านทางเรือนของน้องจ้อยน้องดาวน้องไม้น้องถ้วยน้องหละคือเก่าพี่น้องเนาะ โดยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมื้อนี้น้องพัดไซก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งทางเรือนน้องจ้อยก่อนพี่น้องเนาะไปเบิ่งทางเพิ่น อ่าคือว่าเพิ่นเทพื้นเทหยังแหละเสียถามน้องหลาครับพี่น้องเนาะ อ่า เฮ้ยพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ ทางบ่าวเวียงเพิ่นคือว่าเพิ่นบ่ได้ขึ้นมาบ่พี่น้องเนาะ อ่าเพราะว่าถามเพิ่นว่าเพิ่นว่าอัน มื้ออื่นนี่ยังบ่ได้ขึ้นมาเพิ่นว่าเนาะเพราะว่าเพิ่นยัง มีบุญนะเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลให้ อ่าเป็นหยังเพิ่นเป็นเขยบ่พี่น้องอ่าทาง นั่นแหละพี่น้องเนาะน้องบ่ไซก็ลืมเลย พี่น้องบ่เตียงบ่คือว่าไผนี่แหละพี่น้องเนาะอ่าทางบ่เวียงเพิ่นก็เป็นเคยเพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นเลยซอยเวียกซอยงานนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เอาโอเคเพื่อนพี่น้องเว้าหลายเดี๋ยวน้องบัดไซก็ สิพาพี่น้องไปเบิ่งทางเฮือนน้องจ้อยบัดนี้เนาะอ่าญาติมี เอฟ ซี เพิ่นถามหาบ่าวเวียงพี่น้องเนาะอ่าเพราะว่าบางเทื่อมื้อใดเพิ่นบ่มาก็ เอฟ ซี ก็เม่นมาถามอยู่บ่าวเวียงไปไหนน้องบัดไซมาเฮ็ดลงคลิปนั่นนี่เนาะบางมื้อเพิ่นก็ลงคลิปช้าบางมื้อเพิ่นก็บ่ได้มาหั้นนะพี่น้องเนาะอ่าแต่ว่ามื้อนี้ก็ แค่ว่าจื่อบ่ผิดเพิ่นว่าบ่ได้มาพี่น้องเนาะ อ่าคือว่าตอนแรกครับพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยไปไปเบิ่งผู้ชมนำกัน โอ้ทางเงินน้องจ้อยก็เด่นกว่าหมู่งามกว่าหมู่เลยพี่น้องเนาะ อ่าหลายคนก็ว่า ผู้ที่อยู่เฮือนน้องจ้อยบ่น้อยบ่ใหญ่เนาะเฮ็ดกำแพงก็ ผู้ที่คักพี่น้องเอ้ย อ่า ไปขออนุญาตซิม ใส่หมวกก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ แดดหมวกก็สิซื้อหมวกอันนั้นก็บ่ได้ซื้อเนาะใส่แต่เสื้อตัวนี้มันมีหมวกเสื้อตัวนี้ เสื้อตัวอื่นก็มันโตหนาเลยก็ บ่มีหมวกนี่พี่น้องเนาะ โอเคกับทรายเพิ่นซื้อมาแนวละเครื่องรถเด้พี่น้องเนาะเบิ่งส่ง อ่าเถอะพี่น้องเอ้ยโอ้ อืม
เอาเอาออกออกทางซ้ายออกออกไว้ไว้ทำเดินนะ
กำลังเทเทพี่น้องเนาะ อ่าเถอะ สามกองเลย อ๋อเพิ่นเทแต่ขาหัวคันไดมาแล้วก็สุดขานี้พี่น้องเนาะ อ่า มันใส่หกสอบเจ็ดสอบก็บ่จักเลย
เดี๋ยวมาชิมข้าวเอง
แปดสอบ
แม่
ผิดเนาะเดาผิด
ติด
อืม
ตามแป้นก็ได้ไปปองแล้วดินทมไว้ข้างนอกไว้น้ำน้อย
มันกำลังมาปูน
น้ำมันซึมตามเดิน
นี่นี่ออกบ่แล้วนี่
เอาอยู่บางทมถมข่าวใน
นี่งานก่อนนะที่นั่งชมยาย
นั่นทางหน้ากำลังออกเลย นี่ออกอีกเลย เอ้า อาสิหัว หาออกอีกเลยทางนั้นฮะ
จะออกได้จ้อยทั้งนั้นน่ะ
<laughs> เอาอีหลีแล้วอันนี้ออกอีกเลย
ง่ายเออ ตาลายตามเดินนี่เลยหาดินเนี่ยมาถม
อืมออกอีกเลยทางนี้
เอาแล้ว
อย่ามาปลาแล้วจ้ะ
โอ้ยทมนี่แหละทมไปทมมาอยู่
ปลาไหลออก
บ่แล้วบ่
ย่าน
เนี่ยแฮงออกกว่าเก่าพู้
เอ้ยตาได้ใช่ครับ
อืม
มนตาได้ออกหลาย
อืม
ออกหลายก็ยากเลยเห็นบอก
ชีตนอแกนั่นใช่นั่นเอาแกนี่เนาะ
อืม
ใจน้ำใช่ กดตามชื่อตามเดิมนะ
เอาเสียมาตัวนี้เลยจอยนี่
ตักออกตักปูนแล้วใส่รถ
ฮะ
ตักปูนปูนแกงมาใส่รถ
บ่ได้ตักเวลาน้ำมันจะออก
โอ้ย
อืม
ยาดินชมทาง
เอ้ยมื้อนี้สิลมลมๆแน่เนาะ เย็นๆแน่พี่น้องเอ้ย ไกลอยู่คันแบบนี้
ตักปูนที่มีหินพร้อมช่วย เออ
เจ้ามีแก้ว
มีแค่เลย
มาเจอก็ได้แหละ ได้สว่าง
มีแค่ที่แค่เพิ่มเลย
อืม ใส่เด็กเพราะเนาะ
ทุบทุบข้างนอกก่อนก็
เอาดินแล้ว
อะไรน้ำไว้น้ำออก
กลางไว้คงจะบุ่ม
อืม เฮ็ดแต่โดนแล้วบ่นี่
เข้า
อืม
เอาไปได้โดนดอก
สบายด
เดี๋ยว
ี
อ่าแต่ เนาะฮอด
เจ้ามาช้าโพด
หืม
เจ้ามาช้าโพด
มาซ่าแนวใด เอา
ไม่ใช่น้องไปจะโดนแหละ
เออโอ้ยขอเผื่อขอไปกินข้าวกินน้ำนี่
นั่นแหละ
นี่
ผมก็คิดว่าเจ้าสิบ่มาได้มั้ย
มามาอิหยังอ่ะขั่วอิหยังอ่ะนะ ยังโหลดได้อะไรคลิปนี่
ขอแก้ว
คือยังบ่อัพลง
ยังยังก็
ซีมาดู
อันนี้
อิหยังอ่ะนะ
นางตัว
นางขัว
กินไหม
อิหยังเลยนะ
เคยกินอยู่หรอ
ฮะ
กินเบื่อเลย
เราบ่เคยกินเราเคยกินแต่แบบสตอกสเต็กพู้นนะ
อืม
อาหารแบบนี้บ่เคยกินแบบนี้กินแต่สเต็กคือว่า
กินแต่อาหารในเมืองเนาะ
เอ่อพิซซ่าบ
โอ่้
จ้าโอ้
อ่าคือว่าชิ้นไดโนเสาร์แบบนี้
โอ
โอ้
อันนี้ช้างอันนี้บ่เคยกินแบบโอ้ย
้
อันนี้ซีนมังกร
ตักตอกตักแตนนี่บ่เคยกิน
โอ้
กินพิซซ่าอันนี้เขาเอิ้นหยัง
อ่า
กูบ้า
<laughs>
กูบ้า
อืม
ปวกเขาเอิ้น
อืม
กินปวกมันเคยกินปวก
กินปวกพระเจ้าบัดพากินปวกอันนี้เนาะ
นางปวก
อ๋อ พากินปวกกินเปียกไปแล้วบาดนี้
อาหารบ้านนอกเราเลยละ
อืม
กินในเบิด
ทั้งแก้วซอสแล้วถึงกับกินปวกแล้วตอนนี้
ปวกมันกินไม้เราต้องกินต้องกินมัน
ปวกมันกินไหม
อืม
คนมันกินปวก
ไปคนหนาเจ้าบริมาบ่ม
ไพ่คนหน้าข่อย
ลูกน้องแล้ว
มันน้องเจ้าเลยว่า
หัวหน้าที่ว่าขับรถมาส่งเจ้าอะนะ
อืมโล ตุสิตครับบ่ เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นสิขึ้นเฮือนมื้อใดน่ะพวกแกคือน้องไม้น่ะ อ้าว
เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่เลย
เดี๋ยว
ทีแรกว่าสิขึ้นมื้อนี้บ่
หน่อย
อ่าแล้วเพิ่นเปลี่ยนไปมื้อใดบัดนี้
เรื่อง บุ้ง
เอ้า
ยังบ่ทันได้มือ
ยังบ่ทันได้มื้อได้ยาม
ถามแล้วรุ่น
นะ
อืม
มันบ่บอกไป
ให้รุ่นอีกเลย
รุ่นนี้
คันบอกแล้วมันเปลี่ยนมือเลย
อ๋อ อืม
ปิดมือ
อืม
ว่าเออน้องจ้อยมีพลังครับ
ตั้งก็เออ
ไปฮะ
จำพาจางสี่ทั้งสองข้างเลย
ยังใครจะไปต่อตัวนี้เรือนไปที่สามอัน
อืม อืม
เดี๋ยวลองจะอันหนึ่งที่พูดอันหนึ่ง
นั่งสีดอยู่ผู้เดียวโอ้เราเราอยากหายได้หาป้าเราเห็นผู้เดียวเราอ่ะ
แล้วไปต่อตัวนี้ ว้าวเราหากันมาเห็ดหน้า
เจ้า เอ
เราไปตักน้ำจากนี่ผสมไม่ได้ผสมจากนี่นะโอ
อ อืม้ แก้วอะไรเราหายได้เนี่ย
ปล่อยไรเปรี้ยสีน้ำคือ
น้องจ้อย น้องจ้อยเริ่มโมโหแล้วจังหน่อยเราเห็ดใส่เลยฮะเราเห็ดใส่เฮือนเราเองเหรอ
โอ้โหคนมาน้องดาวอีก
มันลงเลยว่ะ
มันลงปูนอีกเนาะเดี๋ยวก็จะขอคนละไพ่ทำหมาไปยิงกินที่ตกผมไม่ได้ดาว
น้ำนะปู
หมาจะลงเองได้
<laughs>
แล้วหมูยิง
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดบ่เฮือนน้องดาวมื้อนี้
ก็บอกว่าปูนช้าใช่บ่
ยัง เงียบ
เพิ่นบ่อยู่ซะบ่จักเนาะ
รู้
ฮะ
แน่ๆรู้
กำลังท่วงเนาะ
น้ำท่วงมาเลย
เออ
แอดแอดเลยพอได้จ้อยของได้จ้อยนั่นตัวน่ะของใหญ่น่ะทำอะไรเพราะนั่นตัวน่ะมัน
โอเค
ทางเหนือของใหญ่
ล่นแหละ พอก็
อืมใช้คำว่าพ่อบ่
จ้า
บอกพ่อพ่อพ่อเป็นจังฉีดใส่น้องหลาโมโหด้วยจังหน่อย
เต็มทั่วนี่เนาะ
อืม
ชื่อใหม่อยู่แล้ว
โอ้ได้ต้องไปให้ไหลลง
ลองแม่บอลใหม่
ไม่ได้วะ
มันลายมันไปใช้ลายมันอยู่นั่นแหละมันบอกท่านดอก
ไปเนาะ
เออลม
ตูดตูดแหละ
ลมเย็นสบาย
เจ้านา
อืม
เออขนาดไม่ฝากนะ
บ่เลยไปฝาดได้แดด
เพิ่นเตรียมสิเทพี่น้องเนาะ
เกรงใจเกรงใจ
ปากมันย่างเลยเหรอดูหาตัวฝาก
ไอ้ไอ้น้องจ้อยปาดเองเหรอจ๊ะ
จะปาดเองไม่ได้
ได้เบิร์ด
อืม
หลังเสมเหลี่ยมมาโลดวนมา
ใจปากแล้วมันจะเนาะ
โอ้
ได้จะท้าทายก็ได้นะแต่ไม่กลัวหนู
กลัวครับเออคนนั้นก็จะที่ตายมาพอของทีมนี่เห็นเอ
แท้เนาะ
อืม นะเนาะ กำลังมาน้ำมาตอกไว้
อืมตอนไหนทันใจเนาะ ไหนทันใจ
จานเบิ่งก็ยังบ่ทันได้ตั้งอ๋อ อยากเบิ่งหนังก็ได้นี่ ข้อยอยากเบิ่งโทรทัศน์เลย
อืม
มาเว้นกันแล้วเนาะเปิดเนาะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเบิ่งโทรทัศน์ คอยตั้งให้เบิ่ง
อืมนะอยากเบิ่งโทรทัศน์หั้นแหล้ว
เออเจ้าจะเบิ่งโทรทัศน์คอยตั้งคอยตั้งก็ได้
ได้ไปได้นี่
อืม
นี่พาอย่าพาอย่าเหยียบอย่าเหยียบ
เจ้าเจ้าจะเบิ่งบ่
ปูนแดงอย่าเหยียบ
อยากเบิ่งหนังในโทรทัศน์
อย่าเหยียบปูนแดง
เดี๋ยวจะเบิ่งโทรทัศน์
ได้แล้ว ติดกันแล้วยังยังยังอย่าเป้า ได้ โทษหัวบนสถานีโทษ
เออตัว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 อะไรกัน ตัวผสม ตัวแถวปืน
งานนี้ให้น้องจ้อยเป็นผู้ฝากอยู่ ตายแล้วน้อง
ป้ายบริการ นี่จ้อยทางนี้ฮดก่อน ทำอะไรครับเพราะจะยังผม
อืม หน้าปูนเพิ่นได้พี่น้องเนาะ อ่ะมันเลาะเบิ่งก่อน เริ่มมีกลิ่นมาอีกแล้วเฮือนน้องจ้อยพี่น้องเนาะ เฮือนซานเพิ่น เป็นน้ำเย็น ตู้เย็นกันเนาะ เริ่มเป็นน้ำก้อนแล้วอันนี้ก็พี่น้อง เป็นอนามัยอยู่บ่น้องจ้อยนี่เนาะ นี่สั่นพี่น้องเนาะ อืม ได้ปัด เออบ่จะเพิ่นนอนหลินได้เบิ่งจง นี่น้องเนาะ ในเฮือนเพิ่น ของนี้ล็อกนี่ของของใช้ วานมีเครื่องนี่พี่น้องเนาะอุปกรณ์ลายแนวเพิ่นล็อกไว้ เพิ่นยังบ่ทันได้ปัดได้เบิ่งทรงมื้อนี้เนาะ
ไปภารกิจภารกิจกูมือนี่จะยังไรนะ แต่เขาได้ยังไรเลย
อย่างนี้แบ่งเงินแบ่งคำกันแหละนะเนาะ
ภารกิจ
แบ่งค่อยหน่อยกว่า มีเงินเติมน้ำมันเมื่อไหร่
เอาเอาห้าร้อยแตกเอาเด้อ
หาร้อยแต่งเอา ได้เท่าไหร่เดี๋ยวนี้หาร้อยนี่
สามแสนห้า
สามแสนห้าป้า ไปแต่งมาให้ข่อยไปข่อยสิให้ ข่อยสิให้เจ้าเลยข่อยมีหลายใบอยู่ <laughs> เออ
ใบใหญ่เบิด
อืม
ก็เลยบ่เอาใบใหญ่
ไม่ไปพูดเลยมึงอ่ะ
ใช้นี้มีอยู่ก็หลายใบ
ปิดน้ำ
ไอ้อีก
อืม
ที่บ่ม
นั่นนั่นนั่น มันเตรียมสิเทแล้วพี่น้องเนาะ
นี่ไง ได้
อืม
รู้อีกบอกว่าเจียมมือนะ ไหนล่ะ
นอนก่อนคุณขึ้นมาไว้
อึ๊บ จอมถือประตูงาม เนาะ ใจเป็นมือบัตรหนึ่ง โอเค
ปิดได้เด้อ
อืม จ้างเฮ็ดประตูเพิ่นก็บ่ได้มาสองมื้อนี้แหละพี่น้องเนาะ ฟังเบิ่งมื้ออื่นมื้อฮื้อผู้ประจัก
เปิดเปิดว่าป้าป้าให้น้องจ้อยเองเลยนะ
ไปให้น้องจ้อยเฮ็ดเองบ่
เฮ้ย
อืม
บ่ยากเลยน้องจ้อย
จิบจ้อยติอุปกรณ์ก็มีบ่แหละเนาะเพิ่นป้าไว้ให้เนาะ ตู้จอกตู้จอดก็
ป้าว่า
ฮะ
เฮ้ยปิดน้ำแน่
ยังก็
ไม่ชอบผมป้า
จักแล้วเอาไปซื้อ
จะเครื่องมันยังไม่หยอดไม่หยอดอย่างเจ๊
นั่นแล้วยังว่าเครื่องเพิ่นล่ะว่านะ
แล้วก็อยู่ห้องเลยไปรอกัน
แล้วเมื่อเป็นหนัง บ่ติด
ใกล้สิได้ได้นี่พี่น้องเนาะ
ไปไป
โดยโดยไปแล้ว
ปิดบนสองเด้อ
น้ำท่วม
สะพานไว้รอดบาทเดียวรอด ละเราสะพานบาทเดียวรอดรอดสามตินมาสอง
อืม น้ำท่วมบ้านน้องจ้อยแล้วตอนนี้ อ่าเทแล้วบัดนี้งามแล้วบัดนี้เนาะสุดซ้ำนี้พี่น้องเลย
อาบโลดน้ำนะ
เขาเอิ้นบ้านบ้านอะไร
ฮะ
บ้านน้องจ้อยหรือบ้านเฮียจ้อย
บ้านเสียจ้อย เสียจ้อยโพนซิมบ่แม่นเนาะ เสียจ้อยบ้านดงหมักแงว
นี่ปีนติดก่อนนะไปดังเลย มันปีนสูงกว่า
ระวังเหยียบเล็กเด้อเกิดบ่ใส่ จุบลงหันพอแห้ง ขี้งอเด้ข่อย ขี้งอสิได้ตัดตีนถิ่ม <laughs>
ไปชง นี่ล่ะเฮาว่าเฮาว่าบ่ลายังบ่ปิดน่ะเบิ่ง สิได้ออกก่อนมัน พอเวลาท่านแล้ว
อืม
เราจะมีเดียวเตะ
ปวดเนาะ
เอากล้องไหนก่อน
เอาที่นี่แล้วหนึ่งตัว
อะไร ไปใหญ่นี่บ่
ยังไงแล้วก็
เบิ่ง
นี่พี่น้องเนาะอ่ะโอเคพี่น้องเนาะครับคลิปนี้ก็เพิ่นกำลัง สิเริ่มเทเริ่มอันนั้นพี่น้องเนาะก็อัปเดตพี่น้องเบิ่งก่อนประมาณนี้พี่น้องเนาะบัดเพิ่นเท หาบัดเพิ่นเริ่ม เทหยังแล้วเดี๋ยวน้องปัจจัยสิให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะพวกควันตีเพิ่นก็พากันถิ่มอยู่พี่เนาะ <laughs> โอ้ยบัดจักใช้เพิ่นหาได้นี่พี่น้องเนาะควันตีติดกระเบื้องกะโหล เอาโอเคเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคนที่เข้ามาชมคลิปน้องปัจจัยแต่ต้นจนจบเนาะหากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจก็ไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจน้องปัจจัยแน่พี่น้องเอ้ย สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี